นะครับหนึ่งล้านนะหกแสนหกหมื่นหกอันนี้หกร้อยเจ็ดสิบห้าไร่ นี่ อ่าเป็นการ เงินนะครับเป็นการที่หุ้นนะครับที่ถือไว้ชาวพนักกิจเฮามีอยู่แปดร้อยเก้าครัวเรือน อ่าปกติเป็นยังจังว่าครัวเรือนเฮาบ่ได้เข้าเป็นบุคคล นะครับเพราะว่าเขาเป็นครัวเรือนสมาชิก อยู่ในครัวเรือนรับผิดชอบหมด นะมันก็เลย ได้เก้าหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยบาท เพราะว่าครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาท
ต่อไปเชิญประธานเปิดประชุมครับเชิญครับ
ครับเออก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนี่ยเออสมาชิกคณะกรรมการ นะครับเออที่เขาร่วมประชุมกันเด่นอันพี่น้องจำได้เพราะว่าคณะกรรมการมีผู้ใดแน่ เออโอ้ยจักผู้ใดนอกบาทนี่มันว่าเห็นแต่ผู้ไปเก็บเงินเนาะเจ้าคนในเก็บกันดูสิว่านะครับกรรมการเนามีทั้งหมด เออเดี๋ยวนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกท่าน นะครับเออคือหนึ่งคือที่แจ้งกรรมการให้กับสมาชิก ในรอบปีนี่โอ้ความหลงความลืมมันก็มีเด้ยานบ่ฮู้จักกรรมการนั่นดอกโอ้แต่ละหมู่มีไผแน่นอนกันด้วยว่า นะครับอันนี้ก็นะครับได้ซื้อกรรมการที่แจ้งให้กับพี่น้องสมาชิกของกลุ่มโรงสีชุมชนให้รับทราบนะครับกับผมนายสมพงษ์สายสุดนะครับเป็นประธานสวัสดีครับ เออ ต่อมานะครับก็คือนายสมดีคำสุขนะครับรองประธาน นะครับ ท่านรองประสบพี่พวนนอกนะครับไอ้กองที่ปรึกษานะครับเลขานุการนะครับนะครับนายสว่างจันทโยธานะครับเหรัญญิกคือการดำเนินงาน นะครับ หานายประเด็นเจตคำขวา นะครับ ในระเบียบที่หนึ่งนะครับก็เรื่องที่แจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบเนี่ยแหละ เเพราะว่าโลกมันหลายเนาะ อืม จักว่าโลกคนจักว่าโลกสัตว์จักว่าอียังสมปี ปีนี้ก็แจ้งให้ครับพี่น้องสมาชิกนี่ละมันขาดทุนในดุลหมูตายเหมือนของเลยนะครับขาดทุนสองแสนกว่าบาท เออนั่นแหละผู้จัดเลี้ยงผู้จัดทำนี่ยังกระบไดนี่คือความเป็นมานะครับนี่คือแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบนะระเบียบที่สองก็รับรองรายงานการประชุมโอ้ปีที่แล้ว สิบ่มีผู้จำละวะ <laughs> ในการที่แล้วนะครับคงสิบ่มีดอกเออคันมีก็คงสิมาถามเราที่นะ หนึ่งจุดสามเนี่ยเรื่องในที่ประชุมนะก็มีอย่างเออพี่น้องก็จังถามเด้อเอออย่าเฝ้าถามกันในช่วงนี้นะเปิดแล้วว่าไปตามระเบียบก่อนนะครับระเบียบที่สองนะระเบียบที่สามไปนะครับก็เนื่องจากในการกลุ่มออมทรัพย์โรงสีชุมชนนี่นะที่ดำเนินการในบริหารจัดการมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเออมันเป็นจังไดนะครับปียี่สิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเออทรัพย์สินเป็นจังไดรายได้รายรับรายจ่ายเป็นไงกสิแจ้งนี่คือผู้ดำเนินการให้ พี่น้องสมาชิกเข้าได้รับทราบอ้าวเชิญครับ อย่างต่างๆนะอ้าวสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ ขออยากสื่อสารแจ้งผลการดำเนินงานตามงบดุลที่เขาเห็นมานะครับ ปีนี้นะครับกลุ่มออมทรัพย์โรงสีชุมชนเฮาปีที่ยี่สิบนะครับปีที่ยี่สิบแล้วเขาย้ายออกไป ออกไปอยู่พุ่นนะครับสถานที่พุ่นนี่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองพี่น้องจำได้เนาะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสองก็เฮ็ดมาเฮ็ดมา ก็ได้งบ สองแสนห้าของหมู่บ้านสมัยนั้นนะครับสองแสนห้าคือเกษตร เกษตรอำเภอนะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจยุคที่ รัฐบาลเพิ่นอุดหนุนให้กลุ่มองค์กรที่มีศักยภาพเฮ็ดนะครับนี่คือที่ไปที่มางบสองแสนห้าค่อยได้ลงหัน ที่ไปที่มานะครับโดยการเสนอจากสมาชิกเข้าในที่ประชุมหมู่บ้าน บ้านสมัยผู้ใหญ่สมพงษ์เพิ่นเป็นผู้ใหญ่นะครับงบสองแสนห้ามันมีผู้ไปซื้อบ่เข้าใจหลายหลายหลายอย่างนะครับผมก็เลยขออยากเล่าความว่ามันเป็นแบบนี้ที่ไปที่มานะครับนะครับมีเงินทุนซื้อข้าวเปลือกหมุนเวียนอยู่แปดหมื่น หมู่นั้นก็ซื้อโรงสีโรงสีน้อยคัดเข่านะครับสองอย่างเครื่องโยกซื้อใดนะครับแล้วก็มาเฮ็ดถุงบรรจุภัณฑ์แสนกว่าบาทแต่ก่อนนะครับกับมากระจายกับมาเป็นทุนหมุนเวียนแล้วจนปัจจุบันนะครับเขาก็หมุนมาแล้วเงินสองแสนหาไปใส่เขาก็อยากให้พี่น้องหมู่แปดมีส่วนร่วมนะครับมีรายได้นำกับปันเข่าทู ทุกครัวเรือนครอบครัวละพันสี่ร้อยบาทแต่ผลมา ปันผลมาปีนี้ปีที่สิบเอ็ดนะครับถ้าพี่น้องที่ตามจะหูแล้วก็ปีที่สิบเอ็ดได้ปีละขันต่ำนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องได้พันกว่าแล้วนะครับในครอบครัวของหมู่แปดนะครับได้เกินพันสี่แต่ว่าเงินพันสี่ถอนบ่ได้เป็นของส่วนร่วมอยู่ตลอดสินะครับนี่คือเราสู่ฟังเรียงเงินสองแสนหาที่เป็นที่มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับบัดนี้ เข้าดำเนินการมานะครับย้ายไปญี่ปุ่นแต่ปีห้าสองเท่ากันนี้นะครับจากโรงสีน้อยเขาตั้งที่แรกนะครับสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับพี่น้องจะจำได้เนาะตั้งโยขังสร้อยบ้านผมนั่นแหละครับตั้งเริ่มแรกมีสมาชิกนะครับ มีสมาชิกบ่หลายนะครับสมาชิกตอนนั้นนะครับ แปดสิบไร่นะครับนะร่วมหุ้นร่วมยังกันมีเงินอยู่แปดหมื่นกับไปดาวเอาได้ครับสมัยจีเนาะอยากเทียบนะครับร่วมโตกันเนี่ยพ่อใหญ่สมดีเป็นประธานแต่ก่อนนั้นนะครับจำกันได้ เป็นประธานเป็นคนคนสีหมดแล้วว่าไปซอยกันมานะครับ ลมลุกคลุกคลานจนเข้มแข็งขึ้นกันเลยไปเป็นโรคสีใหญ่เท่าทุกมือนี้นะครับ สินทรัพย์มีนะครับ ล้านสามแสน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท นี่คือทรัพย์สินเฮานะครับล้านสามแสน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท กระจายออกเป็นอย่างนี้นะครับ สินทรัพย์คงที่เปรียบจะลงเงินลงสีนะครับเขามีมูลค่าอยู่สี่แสนสามณปัจจุบันนะครับ สี่แสนสามนะครับ ออกผิดสำนักงานสามหมื่นนะครับลงเงินเลี้ยงหมูเจ็ดหมื่น บวกตะซังนะครับ นี่นานี่นะครับ รายละเอียดนะครับเอาเป็นว่ารายละเอียดพี่น้องเบิ้งยูนีเบิร์ดนะครับถ้ากรณีงบดุลนะครับถ้าผู้ใดมีงบดุลในมือนะครับอยู่ในนี่นะครับ กับร่วม ร่วมสินทรัพย์เข้าหนึ่งเก้าแสน แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทนะครับ เงินฝากธนาคารเขามีอยู่สองเล่มนะครับครับเงินนี่บ่ใครได้เข้าบัญชีนะครับ หมุนเผาเปลือกหมุนหมูหมุนซื้อหัวอาหารหมุนวนอยู่นะครับเงินฝากธนาคารอยู่เดียวนี้นะครับ บัญชีหนึ่งหาพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามบาทหกสิบห้าตังค์ อีกบัญชีหนึ่งสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบตังค์นะครับนี่คือเงินฝากบัญชีลูกนี้ เท่ากับที่ลูกหนี้อยู่ครับ ลูกหนี้นะครับเท่ากับที่ไล่ไล่มาปันผลซอยแล้วนะครับเท่ากับก็อยากแบกรับถือเงินสดไปหลายนำนะครับลูกหนี้แสนสามนะครับแสนสามหมื่นบาทแจ้งไปหน่อยสามนำนะครับเนาะ ยกเลิกในการเลี้ยงเพราะมันเป็นโรคนะครับพี่น้องได้ยินข่าวเนาะตายยกฟาร์มเลยหมูโรคสีเห่านะครับรายละเอียดค่อยให้ลุงสว่างคนบอกสู่ฟังนะครับ มาหนี้สิน หนี้สินและทุน หนี้สินอย่างอื่นเฮาบ่มีเลยนะครับกลุ่มเฮานะครับบ่ได้ยืมเงินไผบ่ได้เอาเงินหมู่บ้านบ่ได้เอาเงินไผมาคืนเพิ่นเบิดแล้วนะครับเฮามีแต่ทุน ทุนก็คือหุ้นสมาชิกเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดท่านเนี่ยนะครับถือหุ้นนำกันเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท รายได้ปีนี้รวม ผมบอกยอดรวมกันครับเขามีรายได้อยู่เก้าแสน สี่หมื่นห้าพัน ห้าร้อยหนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ นี่คือรายได้เฮานะครับ ทุกอย่างนะครับตั้งแต่ดอกเบี้ยธนาคารของเราเป็นไปนะครับ รายได้มาจากไสแน่ครับ ได้รับเงิน จากการดำเนินงานโรงสีเนาะโรงสีของเฮ็ดรอบปีมาเนี่ยเขามีรายได้อยู่แปดแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนี่คือรายได้โรงสีชุมชนครับ ส่วน รายได้ชดเชย หมูเขาตายยกเล่า นะครับ หลวงรัฐบาลชดเชยให้มาหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสองบาทนี่หลวงให้มานะครับ พี่น้องนะครับ ค่าธรรมเนียมพี่น้องเขาปีที่แล้วเนี่ยเก้าไร่ คนละยี่สิบบาทนี่เป็นรายได้นะครับร้อยแปดสิบบาท บานพี่น้องเขาชาปนกิจแปดไร่เจ็ดไร่ละหนึ่งร้อยนะครับปีที่แล้วครับ แปดร้อยบาทแล้วก็ดอกเบี้ยธนาคารสองบัญชีครับ บัญชีหนึ่งหกร้อยเจ็ดบาทเก้าสตางค์อีกบัญชีหนึ่งยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบแปดตังค์นี่คือดอกเบี้ยมันนี่คือรายได้เข้าครับมิสมินะครับ รวมแล้วรายได้เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหนึ่งบาท เก้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับ พี่น้องไปเบิ่งหน้าจัดสรรนะครับถ้ามีงบดุลนะครับเขายกไปจัดสรรนะครับเงินทั้งหมดห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาท เก้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับยกไปจัดสรรปีนี้ ไปอ่านเบิ่งแล้วว่าขันปันสิบเปอร์เซ็นต์คือสิพอเป็นไปได้แต่เขาก็ เขาก็เฉลี่ยทุนเก่าใส่น้ำได้ครับ พอเขามีกำไรสุทธินี่แสนหกเขาสิปันผลเบิร์พันไปแสนเก่า ขันสิปันหน่อยก็นี่ก็หาเรื่องกันว่ามันก็อาจจะบ่เหมาะสมเอาสิบเปอร์เซ็นต์ซักสินะครับ นะครับเกี่ยวกับการบริหารภายใน นะครับเนาะพอได้หูรายละเอียดนำจังหน่อยเอาเช่นเหรัญญิกนะครับลุงสว่างจันทโยธาผมคงซื้อสามีครับพี่ครับ
ครับ การบริหารจัดการของคณะทำงานนะครับกะ จักสิว่าจังไดก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆคือบริการพี่น้องประชาชนเฮาในเขตพื้นที่หรือไม่ก็ บ้านข้างเคียงนะครับในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติละหานทรายมาใช้บริการหลายนะครับ แต่ที่นี่คณะทำงานอาจจะ ทำงานบางครั้งก็ อาจจะ บ่ถือใจหมายถึงว่านะครับบ่ถือใจพี่น้องที่ไปใช้บริการทั้งผมเป็นผู้ ดูแลผู้บริหารจัดการเยี่ยหันกับมอบให้ลูกน้องผู้สีผู้จัดผู้สีผู้ทำงานนะครับอาจจะต้อนรับหรือบริการบ่ดีเท่าที่ควรกับขันเป็นผมกับขออนุญาตขอโทษขออภัย พี่น้องที่ไปใช้บริการกับกลุ่มนะครับ สำหรับการบริหารจัดการรายได้ปีนี้กับปีที่แล้วมันแตกต่างนะครับแตกต่างกันหลาย
ง่ายอยู่เขาก็ง่ายอยู่แต่ว่าอยากให้พี่น้องยืนหลักหน่อยหนึ่งเอาอันนี้ให้ความคิดให้พี่น้อง
นะครับ
นะครับเอา เอาเสนอมาครับ
เอาว่า
ขออนุญาตเนาะเฮาเฮ็ดแบบเงินล้านได้บ่คือ คือ
เงินหลักต้องเฮ็ดเงินหลักต้องเฮ็ดเงินหลักก็ต้นโต
เฮามีเฮามี เฮามีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เฮาแบบแบบหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่าเฮาเฮามีเพดานอยู่เท่านี้แม่นบ่มานี่ถ้าคนที่คนที่สมัครเข้ามาน่ะเฮาลงช่วงลงซื้อไว้ถ้าเกิดมีคนลาออกเฮาเอาพวกที่ลงซื้อเสียบเข้าไปขึ้น
เอาฟัง อ๋ออันนี้คือเหตุผลไปมีเสนออะไรอีกครับนี่ ผมจะได้ขอมติ อ่า มีการเสนอนะครับ
ขอยุติไว้บ่หรือสิสมัครต่อนี่ เดี๋ยวผมขออีกนิดนึงนะครับ คือคือผม นั่งพิจารณาเบิ่งแล้วนะครับ ในเรื่องของครัวเรือนเท่านี้ ผมว่า เอาไว้ซ้ำนี่สักวันจะปีลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปจังขึ้นถึงเพดานเท่าทมันนี่ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้พี่น้องเขาก็อวมอวมมลไทยอยู่แล้ว ในในชุดนี้ ขอยับยั้งไว้จักหนึ่งปีก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะค่อยรับสมัครต่อไปนะครับ อันนี้อันนี้ผมคิดในแง่ของเจ้าตก แต่ที่รับตลอดเดี๋ยวนี้ของผม เจ้าวิจิตรสงเคราะห์ลูกค้าธกสได้รับตลอดทุกเมื่อ ขอแต่ให้เป็นพอเฮานี่เคยเป็นสมาชิก ลูกลูกและหลานนี่ เข้าได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เปิดโอกาสเด้อครับเด้อ ให้ให้ไปได้ทุกมือตลอด
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้อุปนายกนะของธกสเออขอบคุณครับเพื่อนกายความจีเนี่ยแต่ว่าบาดนี้พี่น้องสมาชิกของกลุ่มเฮานี่ที่เออสิขอมติเลยได้ว่าเฮาสิรับหรือบ่รับตอนนี้
ครับ ก็พอ
เอาถ้าจะตั้งที่ขอมติเอาที่รับหรือบ่รับเอายกมือมากันนะรับบ่
บ่รับยกมือบ่รับ
บ่รับ
บ่รับยกมือครับบ่รับยกมือครับ
เออบ่รับนะครับบ่รับเออนับเช็ค ยกไว้นับนี่ไม่รับเออขอปิดไปก่อนคืออุปนายกคนว่า
ครับยกไว้
ปิดไว้สักก่อนนะเออรออีกสักปีสองปีเออ ครับเอา ครับท่านไหนที่เห็นว่ารับบาทเอามือลงครับ
สี่สิบ
เอา ท่านไหนที่เห็นว่ารับโอ้ผมมีจักคนเออยกศอก ครับไม่เออ
เอาเอาแม่กอกน้ำยังชัดเจน
เสียแล้วออกก็เอาผู้เขาสมัครเขาเอาเขาซะ ยะสานี่ทอยะสาพิษทอผู้เขาว่าให้เขาอยากเขาก็มี
เขาปิดแล้วมาที่ไปชุ่มแล้วนะครับเสนอกันไปแล้ว นะครับเพื่อว่าปิดตะกอนอันอยากเขามาลงซื้อไว้ เออบ้านนี้ผู้ใดละออก กระจังเขียวสวมปีถัดไปนะครับ
ผู้ใส่ผู้ใส่ก็ไหวก็ลาออกโลกผู้ใส่ไหวก็ให้เขา
มันบ่แม่นแต่ได้
เอา
ใส่บ่ไหวหาคนติมล่าออกล่าเขามันลำบากคือเขาปิดแต่ปีนึงไปยึดถือเราคิดว่าเออ
อ่า
เขาอาจจะเปิดปีนึงเขาปิดสองปีพยายามสับเขาเพราะแม่นอยากเขาจะกอกจะเขาจะกอกจะเขามันคือตัวเลขเขาตอนนี้
เพราะว่าอันนี้แค่ว่าไว้ว่าผู้เขาอยากเขาเขาเขา
แม่นอยู่เขาเปิดมาหลายแล้วยี่สิบปีเขาเปิดออกเปิดออกแล้ว
เออ ครับ อันนี้ย่ายปีเพิ่นมาขอร้องไปว่าเอออันผู้อยากเขาเพิ่นก็อยากเขาเพิ่นว่าแล้วผู้
หนึ่งไผเห็นชอบหกเดือนสองไผเห็นชอบหนึ่งปีที่สามสองอย่างนะครับ ท่านสมาชิกเข้าท่านใดเห็นชอบ ให้คุ้มครองว่าต้องมาอยู่ครบหนึ่งปี คอยคุ้มครอง ขอเสียงนะครับขอเสียงนะครับหนึ่งปีนะครับนี่ นะครับ
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเสียงนะครับ ท่านใดเห็นชอบว่ามาอยู่แค่หกเดือน คุ้มครองขอเสียงนะครับ หกเดือนนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
แสดงว่าหนึ่งปีนะครับ เพราะว่าหนึ่งปียี่สิบห้าเสียง หกเดือนยี่สิบสองเสียง เขาก็ยึดที่หนึ่งปีแล้วพี่น้องเด้อเอาเอามติ เอาตามมติเฮ้านะครับ บัดนี้มันมีปีกย่อยนะครับ ต่อไปนี้นะครับคนจะเข้ามาอยู่ต้องที่คุ้มครองได้อายุไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับ นะครับเพราะระเบียบห้องล่างเลยตั้งหลายปีมาแล้วนะครับสองสามปีมาแล้ว ต้องอายุ บ่เกินเจ็ดสิบปีแต่มูเข้าเขาไปแล้วคุ้มครองคือเก่านะครับแต่ว่าต่อไปนี้คือเจ็ดสิบเบิร์ดนะครับ
มีอยู่
อยากเข้ามา
เอาถามมติที่ประชุมเนาะ ถ้าลาออกแล้วเขาไหม พี่น้องมาไหนครับ เอาโอเคผมขอเป็นมติ ใครเห็นควรว่าถ้าลาออกแล้วเขาไหมขอเสียงยกมือนะครับ
บ่เอาบ่รับอีก
บ่รับได้นี่หมายถึงว่าบ่รับครับ
เอายกมือยก
ถ้าลาออกแล้วมาเขาไหมนี่บ่รับนี่ขอเสียงยกมือนะครับ บ่รับได้นี่ถ้าลาออกแล้วเขาบ่รับนี่ขอเสียงยกมือครับ
เอาลาออก
เอามือลงครับ
เอามือลง
ท่านใดเห็นควรว่าถ้าลาออกแล้วมาเขาไหมนี่รับขอเสียงยกมือนะครับ
ผมมียักษ์หนาเลยสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยครับ
แต่มีความแม่นะครับรายละเอียดปีกย่อยอีกถ้าเป็นมะเร็ง ถ้าเป็นเอดส์เขาหัวเป็นแล้วนี่เขามานี่เขาบอกคุ้มครองนะครับทุกท่านครับคือซ้ำเขามาเอาเงินพี่น้องนะมันก็เป็นบ่ดีนะครับเนาะ โอเคครับ เอาต่อไปวาระที่ห้าครับเชิญประธานครับ
ขอเชิญด้านหน้านะครับจับภาพส่งไล่เมสิกออกทั่วโลกจักหน่อยนะครับขอเชิญถ่ายรูปก่อนแล้วก็รับเงินปันผลจบผมขอปิดประชุมสวัสดีครับ เอาเชิญเชิญถ่ายรูปก่อนครับเชิญเข้ามาถ่ายรูปก่อนเด้อผู้ใดบ่เห็นรูปผู้นั้นบ่ได้หาร้อยเลยครับ
ครับขอความ
คณะกรรมการสมาชิกทุกทุกคนนะครับเออ เอาเป็น
เก้าอี้
เอ่อผู้
เก้าอี้นั่งหน้านั่งก็ได้ครับเอาเก้าอี้มานั่งข้างหน้าครับ
สมัยสีมาห้าลูกสอง เออเอาเอาหม้อหัวมาเอาเชิญครับเชิญครับ